นี่คือความแตกต่างระหว่างการทำ Refeed กับการทำ Cheat Day ครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่เป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
ต้องอธิบายถึงการทำ cheat day ก่อนนะครับ การทำ cheat day นะครับก็คือเป็นสิ่งที่หลายคนชอบครับ คือการกินขนมทั้งวันกินอาหารเขาเรียกว่า junk food พิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์คือกินของที่แบบชั่วๆนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับบอกตรงๆนะครับว่าคือกินแบบนี้ทั้งวันครับผมในขณะที่การทำ refeed ครับจะเป็นการกินคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่สูงขึ้นนะครับ 1-2 วันต่อสัปดาห์ครับ โดยที่แหล่งการกินคาร์โบไฮเดรตครับผมนะครับก็จะเป็นตัวของข้าวขาวนะครับผมเป็นมันฝรั่งเป็นเส้นพาสต้าพวกนี้ครับจะเป็นการทานแป้งในปริมาณสูงนะครับผมในช่วงระหว่างกลางของการทำ low carb ของเรานั่นเองครับการทำ refeed ครับจะช่วยกระตุ้นทำให้ร่างกายเนี่ยมีการเผาผลาญที่เพิ่มสูงขึ้นครับเนื่องจากว่าจากที่เรากินพลังงานในค่าลบมาแล้วใช่ไหมครับแล้วก็กินแบบ low carb ด้วยครับร่างกายอาจมีการปรับตัวอาจมีการเผาผลาญช้าลงครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำ refeed ครับผมจะเป็นการ reboost นะครับในส่วนของระบบเผาผลาญกลับขึ้นมาครับโดยปกติแล้วครับผมระบบการทำ refeed นะครับคือเราจะกินแป้งอยู่ที่ 50 ถึง 60%ในบางสำนักอาจจะไปถึง 70%ครับของพลังงานในค่า maintenance ของเรานั่นเองครับผมและถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นคนนับพลังงานครับการกินแป้งนะครับอยู่ที่ 5-7 กรัมต่อน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมของคุณครับก็จะเป็นวิธีการคำนวณการทานแป้งสำหรับการกินแบบ refeed day ของคุณเนี่ยนะครับผมที่แบบง่ายๆนั่นเองครับและการทำ refeed ครับจะทำเพียงแค่ 1-2 วันต่อสัปดาห์เท่านั้นนะครับโดยกินพลังงานในค่า maintenance อย่างที่ผมบอกไปครับส่วนวันที่เหลือนะครับเราก็จะทำเป็น low carb กันก็คือกินตัวของปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่ต่ำครับแต่มีข้อควรระวังครับผมสำหรับการทำ refeed ครับคือคุณจะต้องกินแป้งสูงใช่ไหมครับแต่ในขณะเดียวกันคุณก็ต้องมีการลดในส่วนของไขมันให้อยู่ในระดับที่ต่ำลงด้วยครับผมนะครับเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถที่จะควบคุมสัดส่วนของการทานสารอาหารได้อย่างถูกต้องครับและแน่นอนการกินโปรตีนยังคงต้องสูงอยู่เหมือนเดิมนั่นเองครับและนี่คือความแตกต่างครับระหว่างการทำ refeed แล้วก็การทำ cheat day ครับการทำ cheat day เนี่ยนะครับผมทำแล้วอ้วนแน่นอนแต่ว่าถ้าเกิดทำ refeed ปุ๊บระบบเผาผลาญของคุณจะเร็วขึ้นแน่นอนครับ